คำถามนี้เพื่อนท่านนี้ถามมาว่า ครูคะ เราเป็นคนที่คอยสอนน้องในทีม ตอนสอนเราก็ตั้งใจให้เขาเก่ง ให้เขาทำได้ แต่พอเขาทำได้จริงๆ เขามีรายได้จริงๆ เรากลับรู้สึกไม่ยินดีกับเขา กลับรู้สึกอิจฉาไม่อยากให้เขาได้ เราจะวางใจอย่างไร ให้เราชื่นชมความสำเร็จของคนอื่นจากใจเราจริงๆคะครูก่อนอื่นเลยนะคะ ครูขอชมเจ้าของคำถามนี้ก่อน อย่างแรกก็คือ เรียนรู้ในเรื่องกฎแรงดึงดูด มาถึงระดับที่เราสามารถวิเคราะห์ตัวเองได้ สิ่งนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเก่งมาก ในหลายๆท่านไม่สามารถวิเคราะห์ตัวเองได้ เราจะไปได้ไกลมากถ้าเราวิเคราะห์ตัวเองเป็น การที่เราเป็นผู้ฝึกสอน นั่นแสดงว่าเรากำลังถ่ายทอดองค์ความรู้นั้นๆ ให้กับกลุ่มคนนั้นได้นำองค์ความรู้ที่เราถ่ายทอดไปใช้ ครูเป็นครูเป็นเทรนเนอร์สอนในเรื่องของงานด้านบริการ ครูรู้ดีว่าการเป็นคนสอนความรู้สึกเป็นยังไง การเป็นคนสอนก็คือความรู้สึกปรารถนาที่จะส่งมอบองค์ความรู้นี้ให้กับคนคนนี้ได้นำไปปรับใช้เพื่อให้ชีวิตของเขาดีขึ้น ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น ในท่านที่สอนงานจะเข้าใจดี โดยเฉพาะการสอนงานให้กับท่านท่านหนึ่งได้รู้งานได้เข้าใจงานในระยะเวลาอันสั้น ผู้สอนเนี่ยจะต้องใช้ทักษะมากๆ เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้กับคนคนนี้ได้เข้าใจในระยะเวลาอันสั้น ตัวเราต้องเก่งมากๆ จึงจะสอนคนคนหนึ่งให้เข้าใจได้ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนถ่ายทอด ถือว่าคุณยอดเยี่ยมมาก ที่สอนงานให้คนคนนั้นได้เข้าใจ แล้วเขาได้นำสิ่งนั้นไปลงมือทำจนประสบความสำเร็จ นั่นแสดงว่าตัวเราสุดยอด เก่งมาก เก่งที่สุด ยอดเยี่ยมที่สุด เพราะเราสอนงานเขา ถ่ายทอดให้เขาแล้วเขาเข้าใจ นี่คือสิ่งที่ผู้ฝึกสอนควรที่จะระลึกนึกถึง ว่าเราเนี่ยเก่งจริงๆ จากคำถามที่ว่าเราจะวางใจอย่างไร ให้เราชื่นชมความสำเร็จของคนอื่นจากใจจริง เมื่อไหร่ก็ตามที่ได้ยินได้ข่าวว่าคนคนนั้นที่เราสอนงาน ชีวิตของเขาดีขึ้น อย่างแรกที่ต้องทำก็คือ ชื่นชมตัวเอง เก่งจริงๆ ยอดเยี่ยมจริงๆ สุดยอดจริงๆ ภาคภูมิใจในตัวเองเยอะๆ เราถ่ายทอดออกมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะทุกคน ที่จะถ่ายทอดความรู้นั้นๆ ให้กับคนคนหนึ่งได้เข้าใจ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนจากความรู้สึกอิจฉา เป็นความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง เพราะคนเหล่านั้นที่เราอบรมที่เราสอนงานเขาไปล้วนแล้วแต่เป็นผลงานของตัวเราเอง เขาคือผลงานของเรา เราสอนเขา เขาได้ดี เขามีรายได้ นั่นแสดงว่าตัวเรานี่สุดยอดที่สุดแล้ว ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่ถ่ายทอดความรู้ออกไป ให้คนอื่นๆเข้าใจได้ แต่เราทำได้ภูมิใจในตัวเองเยอะๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่ได้ข่าวว่าใครก็แล้วแต่ที่ผ่านการอบรมจากเรามา แล้วเขาได้ดี จงภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วเผื่อแผ่ความภาคภูมิใจนี้ไปยังพวกเขาเหล่านั้น เธอเก่งที่สุด เธอยอดเยี่ยมที่สุด เธอสุดยอดมาก การที่เรามานั่งอิจฉาหรือนั่งรู้สึกไม่ดีอ่ะ มันเป็นการดึงดูด เราจะพบเจอแต่เรื่องราวแบบนี้ทำให้เรารู้สึกไม่ดีอีก เราจะเห็นผู้คนมากมายที่ผ่านการอบรมกับเรา แล้วได้ดิบได้ดี เราจะเห็นภาพนี้ซ้ำๆซ้ำๆเพื่อให้เรารู้สึกไม่ดีไม่ดีไม่ดี แต่กับการที่เราพลิกมาเปลี่ยนเป็นความภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วแผ่กระจายความรู้สึกภาคภูมิใจเนี่ยให้กับผู้คนที่ผ่านการอบรม สิ่งที่ได้พลิกเลยนะคะ สภาวะจิตของเราเนี่ยจะสูงขึ้น ความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองเนี่ย ไม่ได้อยู่เบื้องล่าง แต่เป็นความรู้สึกอยู่เบื้องบน ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง แต่เป็นสิ่งที่ดีอย่างแน่นอนจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เพราะความรู้สึกภาคภูมิใจคือคลื่นความถี่ระดับสูง ส่วนผู้คนที่เราเผื่อแผ่ความภาคภูมิใจ เขาก็จะได้รับสิ่งนี้และนำพาตัวเองให้ดีขึ้นดีขึ้น ให้ตัวเราได้ภาคภูมิใจอีก ภาคภูมิใจอีก ยกระดับจิตขึ้นอีก ยกระดับจิตขึ้นอีก เป็นแบบนี้ เรียนกฎแรงดึงดูดเราต้องล่วงรู้สภาวะจิต การที่เราเป็นคนสอน เป็นคนถ่ายทอด มันมีอะไรมากกว่าการสอนการถ่ายทอด มันมีความรัก ความรู้สึกดี ความหวังดีปะปนอยู่ด้วย ณ ตอนที่เขาได้ดีจริงๆอ่ะ อย่าหายไปสิ ความรู้สึกนี้ โอเคไหม หล่อเลี้ยงความรู้สึกนี้เอาไว้ให้ได้ อย่าให้ความรู้สึกนี้หายไป ณ ตอนที่เราสอนงานเขาอ่ะ เราตั้งใจแบบไหนอ่ะ ตั้งใจให้เขาเก่งขึ้นใช่ไหม ณ ตอนที่เขาเก่งขึ้นแล้วอ่ะ อย่าให้ความรู้สึกตั้งต้นนี้ของเราหายไป รักษาเอาไว้ให้ได้ ณ วันใดวันหนึ่งที่ได้ข่าวว่าใครก็ตามที่ผ่านการสอนงานจากเราแล้วเขาได้ดี ยืดอกแล้วภาคภูมิใจในตัวเอง ชื่นชมตัวเอง เก่งที่สุดยอดเยี่ยมที่สุด ดีที่สุด สิ่งนี้จะยกระดับจิตของเราให้เราได้ภาคภูมิใจ จิตยิ่งยกระดับ เรายิ่งดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเราเองได้ดียิ่งขึ้น นำไปฝึกฝนนะคะ เปลี่ยนจากความอิจฉาเป็นความภาคภูมิใจในตัวเอง และเผื่อแผ่ความภาคภูมิใจในตัวเรานี่แหละ ไปยังท่านเหล่านั้นที่ผ่านการสอนงานจากเรา